ก็มติของคณะกรรมการ BNK48 นะฮะออกมาระบุว่าจากเหตุการณ์ของน้องแคนนะครับแคนซึ่งเป็นสมาชิกหนึ่งในสมาชิก
ครับผม
BNK48 นะฮะที่มีการพูดถึงอยู่ในโซเชียลมีเดียขณะนี้นะฮะทางคณะกรรมการก็มีการประชุมและมีมติตัดสินให้แคน พักงานและกิจกรรมทั้งหมดนะครับของ BNK48 เป็นระยะเวลา 1 เดือนมีผลตั้งแต่ 8 พฤษภาคมคือเมื่อวานนี้เป็นต้นไป
ครับผม
เรื่องของเรื่องมันเกิดจากว่าในโลกออนไลน์นะฮะมีการแชร์ภาพส่วนตัว
ครับผม
ของน้องแคนนี่แหละนะครับขณะนั่งอยู่กับชายหนุ่มคนหนึ่งนะเป็นชายหนุ่มปริศนา
ฮะ ลักษณะดินเนอร์กันน่ะ
ก็เหมือนทานข้าวกลางคืนน่ะข้าวเย็นน่ะข้าวเย็นนะ
ครับผม
หลุดออกมานะฮะจาก account ส่วนตัวอีก account หนึ่ง
ครับผม
นะฮะก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากนะครับว่าก็คือแฟนคลับบางส่วนเนี่ยก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
จริงๆเนี่ยทางกรรมการ BNK เนี่ยเขาบอกว่ามันผิดกฎระเบียบที่เขาวางไว้
มันมีกฎที่เขาตั้งไว้
อ่า
เขาตั้งไว้อยู่นะฮะแต่ว่าแฟนคลับบางคนก็วิจารณ์ว่าแหม
อยู่
มันเหมือนกับเป็นกฎระเบียบล้าหลังอ่ะคุณโต้ง
อืม
ไม่แต่ว่าจริงๆอะก่อน
กฎระเบียบล้าหลังที่ว่านี้คือเหมือนกับว่าย้อนมายุคสมบัติอรัญญาเลยที่ว่าห้ามมีแฟนห้ามเปิดเผยอะไรประมาณเนี้ย
เออ
ไม่แต่ว่าจริงๆก่อนที่คุณจะเข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยเขาก็ต้องแจ้งกฎให้คุณรับทราบอยู่แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่ากฎก็ต้องเป็นกฎ
อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
นะ
ก็มีระเบียบของเขา
ถ้าเราอยากจะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะเราก็ต้องทำตามกฎกติกาที่เขามีให้ได้
กฎเนี่ยเขาตั้งมาก่อนที่น้องๆพวกนี้จะเข้ามา
ใช่ เขามีกฎแล้วค่อยมีสมาชิก
แล้วทุกคนเนี่ยก็ปฏิบัติตามหมด
เออ ครับ
นะ ก็
แต่จริงๆก็น่าเห็นคือมันก็มองได้สองมุมอะนะแต่ผมว่าพักงานเดือนเดียวก็ไม่เป็นไรหรอก ก็เดี๋ยวกลับมาใหม่ได้ยังไงแฟนคลับก็ต้องตามโอตะก็ต้องเหลาโอตะก็ต้องตามมันอยู่แล้ว
ครับ
นะพอหลังเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยนะก็ทางน้องแคนเนี่ยนะ ก็ออก ไลฟ์สด
อืม
ผ่าน Facebook
อืม
ส่วนตัวของตัวเองนะสีหน้าเศร้าเลยแล้วก็มีน้ำเสียงสั่นเครือนะความยาวประมาณสักนาที40วินาทีนะเดี๋ยวเราลองไปฟังกันนะครับ
เรามีคลิปนะเรามีคลิปโอเคครับโอเค
มีคลิปเลยเดี๋ยวลองฟังคลิปว่าน้องแคนว่าไง
สวัสดีค่ะ แคน BNK48 นะคะ ทุกคนคงเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกันแล้วใช่ไหมคะ แคนอยากจะขอโทษ จากใจจริง กับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ทุกข้อความ แคนได้อ่าน และก็เห็นมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น แคนขอรับผิดชอบทุกการกระทำของแคน และแคนจะไม่นิ่งเฉยกับบุคคลที่มีเจตนาไม่ดีกับแคน สุดท้ายนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุน และเคารพในการตัดสินใจของแคนนะคะ แคนรักแฟนคลับทุกคน และสมาชิกวง BNK48 มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละครับก็ขอโทษแฟนคลับ
ขอโทษ ยอมรับผิด
แล้วก็สมาชิกทุกคนก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะแล้วก็เขาบอกว่าไม่นิ่งเฉยกับจะไม่นิ่งเฉยกับบุคคลที่มีเจตนาไม่ดีกับแคนก็เหมือนกับว่าใครเอาไปโพสต์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะลองดูว่าจะดำเนินการยังไงได้นะเพราะเขาเสียหายนะน้องแคนนี่นะชื่อจริงคือนางสาวนายิกาศรีเนียนนะครับอายุ
ครับก็ ต้องดำเนินการ ใช่ครับ
21 ปีเป็นคนกรุงเทพฮะ
ครับผม
เรียนอยู่ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์วิทยาลัยนานาชาติมหิดล
โอ้
ผมเล่าคร่าวๆว่ากฎเหล็กของ BNK48 เนี่ย5ข้อนะ
ครับผม
ของกรรมการเนี่ยบอกว่า 1. สมาชิกทุกคนต้องย้ายมาอยู่กรุงเทพ 2. ห้ามถูกเนื้อตัวและไม่ถ่ายรูปเซลฟี่กับแฟนคลับ
อืม
3. เคร่งครัดการใช้โซเชียลมีเดีย
ครับ
4. ไม่เคยทำงานเกี่ยวข้องกับสถาบันบันเทิงหรือยุ่งเกี่ยวกับสื่อลามกอนาจารใดๆและข้อ 5 ข้อสำคัญเลยงานต้องมาก่อน 5 ข้อนี้เป็นกฎเหล็กเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ผิดกฎเหล็กก็จะถูกพักงานประมาณนี้แต่แฟนคลับเขาก็ให้กำลังใจนะก็บอกว่าผ่านไปแล้วก็ขอช่วงร้ายๆผ่านไปทุกคนพร้อมจะอยู่เคียงข้างแคนอยากเห็นแคนไปกว่านี้บางคนบอกว่าดีใจนะลูกที่หนูไม่พูดคำนั้นออกมาผมคิดไปเองว่าน่าจะพูดประมาณว่าลาออกไงกลัวน้องแคนพูดว่าลาออกแต่ว่าน้องไม่พูดก็ถึงพี่จะไม่ใช่โอชิของหนูมีโอชิด้วยเหรอเนี่ย
ครับ อ่าใช่ อ่า โอเค
โอชิของหนูแต่พี่จะคอยเป็นกำลังใจให้หนูตรงนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนี่แหละ